สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะหน่อยเร็ว
สวัสดีค่ะ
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 เจอเห็ดแล้วหนึ่งดอก
มาค่ะเพื่อนๆมาหาเห็ดนี่เจอแล้ว เห็ดอะไรนะ
เอากล้อง
เห็ดผึ้งเลือด
เห็ดผึ้งเลือด
เห็ด
เอาข้างล่างเอาข้างล่าง
แม่มดเห็ดแม่มดอู้
อู้เราไปข้างล่างลึกๆเดี๋ยว
อู้ขามัน
ถอนมาก่อนแล้วก็ตัดขา
เหรอ
เออ
อู้
เพื่อนไปไหนอะเพื่อน
เพื่อนมันไม่มีเหรอมันอยู่คนเดียวเลย
หาเพื่อนมันหาเพื่อนมัน
เนี่ยผัดกะเพราอร่อยมาก
ปุ๊กกี้ตาดีว่ะ
ผัดแบบผัดพริกอะแบบใส่พริกแห้งอะ
อุ้ยทำไมตั ดเยอะแท้
อือหื
เสียดาย
อมาทันมาทันได้แล้วหนึ่งดอกเพื่อนๆเห็ดเหลือง เห็ดเหลืองยังมีให้เราเก็บอีกเหรอเนี่ย
นี่
เนี่ย
มันเหลืออย่างนู่นดอกนึงนู่น
เห็ดเหลืองค่ะทุกคนมันยังมีเหลือให้เราเก็บอยู่ เก็บไปกินไม่รู้กี่รอบแล้วเนี่ยอร่อยมากเลย
ยังเหลืออยู่ใช่ไหม ยังเหลือให้เก็บ
นั่นก็เห็ดเหลืองเหรอ
เห็ดเหลืองน่ะ พี่แอมมาเอาทิ้งอ่ะ
เอา
<laughs> ไปเก็บเอา นี่เอาดอกมันก็เอา
อู้เห็ดเหลืองสวย
มันใช่ไหมล่ะคุณพี่เนี่ย
ๆแม่ใช่
แต่มันนิ่มๆอ่ะ
ก็มันฝ่อแล้วไง ดีดีขามันอะ
อันนี้ก็เน่าแล้ว
เอาแต่ดอกมันเอาแต่ดอกมัน
เอาแต่ดอกมันก็พอแล้วนะ
ผัดกะเพราอย่างแซ่บเลยอันเนี้ย อุ้ย โอ้วันนี้แน่นแน่นแน่น เห็ดไข่ค่ะทุกคนเห็ดไข่ อันใหญ่
บาด
นี่โหขาใหญ่ๆเลยค่ะ
แต่ถ้าขาแน่นๆอย่างเงี้ยใช่แต่ถ้ามันขามัน
เออเนี่ยเป็นแถวอะไร
นี่แต่เห็ดหน้าแหล่
เหรอ เห็ดหน้าเลย
มาแล้วไม่ตาย
มันไม่ใช่มันอันเดียวกันหรือเปล่า
อันเดียวกัน
นะคะทุกคน
ก็อร่อยอยู่ ที่เรียกไข่มุกเขาเอิ้นเห็ดเกลือ
นี่เห็ดไข่มุก
เรื่องเห็ดอะไร
เห็ดไข่มุก
เออเหรอเออมุกมุก
3ดอกรวมกันนะคะทุกคน โดนแทะกินไปแล้ว แต่ว่าพอได้ โอ้ย ชอบมากเห็ดอันเนี้ย เห็ดเนี้ย
ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่อย่าไปถ่าย
โอ้ย โอ้ my god โอ้ไม่เอาอันนี้เอาแต่ขามาแล้วกัน
นี่อันนี้เห็ดเกลือนะแต่ว่ามันขามันนี่อันนี้มันก็ดอกอันนี้
เออโอเคโอเคนี่ค่ะเพื่อนๆ นี่ เห็ดหน้าแหล่ใช่ไหมคะทุกคน
เห็ดนาเร่นะคะ ดอกใหญ่ๆ ที่เหลือจากคนเก็บเนาะ
นู่นเห็ดเหลืองอีกอันหนึ่ง โอเคค่ะทุกคนเก็บเห็ดได้แล้วนะคะ1ตะกร้าป่าที่2 <laughs> ดูสภาพ
ดูสภาพซะก่อน
ตอนนี้ก็กำลังจะเดินกลับบ้านนะคะเดี๋ยวไปเอาเห็ดอันนี้ไปรวมกันกับเห็ดที่อยู่บนรถ พอได้แกงอยู่เนาะหม้อหนึ่ง
ได้อยู่ได้อยู่
พอได้กินนะคะวันจันทร์
เอาบักแอปเปิ้ลไปหน่อย
โอ้ย
เอา
หลอยแอปเปิลเขาถ่ายรูปไว้เป็นพยานนะ
ไม่เอาลูกใหญ่ๆอ่ะ ต้นนั้น ขอแอปเปิ้ลหน่อยได้เจ้าของ
หลอยเก็บแอปเปิลกลางทางเก็บได้ไม่มีปัญหา
ที่ปลอดสาร
ขอแอปเปิ้ลหน่อยเด้อเจ้าของเขาเอ๋ยเปรี้ยวจะไปเตี๋ยวมันแซ่บเลย
เปรี้ยวมากแอปเปิลเนี้ย เนี่ยมันอยู่กลางทางแล้วมันเป็นแบบเนี้ยเพื่อนๆดูดิมันร่วงทิ้งจนแบบว่าเปรี้ยวมากแอปเปิลเนี่ยแอปเปิลป่าเนาะ
อยู่ที่เกลือ ก็เลือกเห็ดอยู่ที่กระดองนี่เด้อ ว้า
เข็ดฟันอะ
มีแต่แค่เต็มหัว
เออสนุกก็ได้สาหัวดิ
เปรี้ยว
<laughs> โอ้ยน้ำลายไหล
ขอหน่อยเด้อ เอาไปจิ้มน้ำปลาหวาน
เอาไปเลยเอาไปเลย
นั่นแหละ
เหมือนเป็นเจ้าของเนาะเอาไปเลย
ของอยู่นี่เอง ขึ้นนะลายต้นกระดอก
อุ้ยนู่นต้นนู้นเนาะข้างบนเนี่ยมันเป็นแอปเปิลป่าดูดิ
มันทุกอย่างไม่เลือกสรร
มันไปเกิด แบบว่ารวมกันกับดูอยู่ข้างบนก็มี
ต้นนี้ก็
ดูเนี่ยตามเนี้ย
หลายพัน
เนี่ย
โอ้ยอยากสาหัว
มันไม่มีใครกินดูข้างในป่าอีกนู่นอะ ไม่มีใครกินอะค่ะเพื่อนๆดูเนี่ยต้นแอปเปิลเนี่ยเต็มเลย อยู่ในป่าด้วยซ้ำนะ
เอามุก หัว
เนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่นี่นี่ลูกเขียวๆเนี่ยเอานี่นี่
เลยนี่น่าจะหวานอยู่ดิ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย มันไม่หวานหรอกมันเปรี้ยวแหละแต่ว่าลูกมันสวยกว่าเนี่ย
โอ้ลงไปบ่ได้ดอก
ไม่ค่อยดีอ่ะ เปรี้ยวเหรอ
โอ้ย
พอสามต้น
เอามาเก็บหน่อย
เออน่าจะโอเคอยู่นะ
ปานตัวสูง
แซ่บอยู่ต่อหน้าอย่างนี้
เก็บกินก่อนที่เก็บ
เอาไปจิ้มน้ำพริกเนี่ย
เออทำน้ำพริกกะปิเออ
น้ำพริกกะปิเนาะ
ป้าหวาน น้ำปลาหวานเออกะปิเจ้านายอยู่
โอ้ยน้ำลายไหล
เจ้านายอยู่
เนี่ย อย่างเงี้ยเพื่อนๆเนี่ยเนาะ
เองแซ่บ
เนี่ยแอปเปิลเนี่ยแอปเปิลเนี้ยแหละเปรี้ยวมาก เปรี้ยวเข็ดฟันเลยแหละ
อันนี้อร่อยไม่เปรี้ยว
เหรอ
เอออันนี้ไม่เปรี้ยว
ไม่เปรี้ยวเหรอ
อันนี้อร่อย
เออ
ก่อนถ้าอย่างนั้นเอาต้นนี้แหละ
นี่
ไปไหมเจ้า ต้นนี้แซ่บ
แต่ว่ามันต้องลงไปตรงนั้นอะ
อันนี้หวาน
นี่มันกิ่งอันเนี้ยกิ่งอันเนี้ย
เอออันนี้ไม่เปรี้ยวเนี่ย
เออต้นนี้อร่อยอ่ะ
เหรอ
อืม อืม เอออันนี้หวานว่ะ
ต้นนี้อร่อย
เอา
พันได้พันได้สู
ลงยังไง
ต้องให้หน่วยกล้าตาย
เอาทำไมกลืนน้ำลายตามอ่ะ
อันนี้อร่อย
ต้องให้หน่วยกล้าตายลงอีกแล้ว
เออ
เอาตะกร้ามาใส่
ลองชิมลองชิม
<laughs> ตะกร้าเอานี่ตะกร้าใส่ตะกร้าเห็ดเว้ยมันก็จะเละ
อันนี้อร่อยจริง
ไอแอมเอาถุงมา
เห็ดอะดิ
ถุงผ้าค่อยเนาะ
เร็ว
เดี๋ยวเช็ดแว่นตาก่อน
เดี๋ยวเขาจะเห็นมันจะ
มองไม่เห็นทางเลย
ถุงพลาสติกข้างๆเป้เลย
นี่ไง เขาบอกอร่อยมีถุงทันทีแล้วใช่ไหม ไม่ใช่กระดาษทิชชู่
เฮ้ยมันมีข้างนู้นหรือเปล่า
ถุงซอยไหน พออร่อยปุ๊บมีถุงมาทันทีนะ ทำไมอร่อยเนี่ยเอ้าพี่คะ
เออ
จะลงยังไงวะ
พอแล้ว
ลงไม่ได้
ไงลากงานนั่นเนาะ
นั่นแหละเอาก็โอ้โหแบกถุงเร็วๆเฮ้อะท่าน
เดี๋ยวครับ
ว่างั้นเหรอ พอดีเจ้าของมาพอดี
มันป่าธรรมชาติ
มันไม่มีเจ้าของหรอก เนี่ยมันอยู่ในป่าเนี่ย
รู้อยู่ในป่า
ธรรมชาติ
เออธรรมชาติ
ก็เพราะในป่านี่แหละไอ้แอมก็เพราะในป่านี่แหละ
ธรรมชาตินี่แหละ
เย้
ว่าไป นูนอยู่ข้างในเหรอเปรี้ยวๆหวานๆเหรอหรือว่าอะไร
ต้นนี้อร่อยนะ อร่อยชิมดูสิ
ความสูงไม่พอ
มันได้แบบมันได้อรรถรสนะ ถ้าเหมือนฝรั่ง
คือบักซิดาบ้านเฮาพะนะ
ที่ดาบ้านไปรสชาตินี่เด้
อืม อืม
อร่อย
แซ่บอยู่ไม่เปรี้ยวมากอร่อย
รสชาติละมุนอะไรเงี้ยนั่น งาม
ลูกมันไม่ค่อยสวยนะคะแต่ว่า รสชาติมันอร่อย
ปลอดสาร
นัทัว
คนเก่าคือกันฝรั่ง
อืม
อร่อยเลยนะ
อืม แล้วหัวทิ่มไปนู่น
มันเป็นบ่วงมันเป็นแอ่งกระทะเลย
อืม
ลองดึงมาดิไอ้อันนี้มันจะ
น่าจะดึงได้อยู่นะพี่สา
อืม เอา
ตัวสูง
อืม มันสูง
บ่ได้
นี่จะตัว
อุ้ยอร่อยนะ ต้นเนี้ย
โอ้ยหามเลย
เอา <laughs>
เอาแค่นี้ก็พอแล้วมั้ง เอาละเอาละจ้ะ
อืม
ไปแจ้งหนี
บ่ได้
นี่ข้างเนี้ย
มันเปรี้ยว
อ่ะ
เนี่ยต้นนี้อร่อยสุด
อืม แอปเปิ้ลป่าทุกคน ดูดิ มันไม่มีใครกินเลยเดี๋ยว ไม่มีใครกิน ฝั่งข้างหลัง ดูฝั่งข้างหลังเลยค่ะ เนี่ยมาดูฝั่งข้างหลังเนี่ยพี่ฟ้า
เปรี้ยวต้นนี้เปรี้ยว
อันนี้เปรี้ยวเหรอ
เปรี้ยวเปรี้ยว
โอ้
กินดูก่อนดิ
เพื่อนๆ อันนี้ โอ้ย เปรี้ยวเปรี้ยว เดี๋ยว เอาไปทำน้ำพริกกินดีกว่า
เอาไปทำขนมอ่ะ
เอาไปทำน้ำ เอาไปจิ้ม น้ำพริก
อร่อย เปรี้ยวขนาดนี้ ใส่น้ำตาลไปหลายตัวแล้วเปรี้ยว
เปรี้ยวแบบเปรี้ยวมากเลยอ่ะ เปรี้ยวเปรี้ยว
ชมเจ้านายว่าทำเดี๋ยวแกทำอร่อยจริงแต่กินน้ำปลาหวานแกน่ะ เปรี้ยวอ่ะ
เปรี้ยวสุดขีดเลย
ปลาหวานไม่หวาน เวลาพิการชอบ
ไม่เอา
แกก็จะทำแบบโอ้โหโอ้โหแก
มันสุดยอดมากนะ โอเคค่ะทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย